ปืนศูนย์นั้นเล็งยังไง วันนี้เรามาลองศึกษากันครับ
คายทำไมวะ กินแล้วคายอ่ะ เออ กินแล้วคาย โอ้ยช่อน อีช่อน ไปแล้ว กระหินเลย แน่นอนไหมยิงกระหิน ไม่เคยสงสารลูกดอก ไม่เคยสงสารลูกดอกเลย ลูกดอกเบนซ์ปลาบิน โอ้ ไม่ใหญ่นี่หว่า แต่อ้วน
โอเคครับวันนี้ ก็จะมาทำความ อธิบาย ทำความเข้าใจกับเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับปืนศูนย์เล็งยังไงเพราะเพื่อนๆก็จะถามมาบ่อยนะครับว่าเล็งยังไงจริงๆแล้ว ปืนศูนย์ก็คือเล็งที่ศูนย์นะครับเล็งที่ศูนย์มันก็จะมีศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ เดี๋ยว ก็หยิบให้ดูนะครับปืนศูนย์มันก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับ มีศูนย์หลังติดตั้งอยู่บนรางนะครับบนชุดราง แล้วก็จะมีศูนย์หน้า อยู่ที่ปลายรางนะครับก็คือปืนศูนย์เล็งยังไงเราก็เล็ง ศูนย์หน้ากับศูนย์หลังนะ เขาชอบก็มีคนถามมาเรื่อยเล็งยังไงจริงๆแล้วก็คือก็เล็งที่ศูนย์นะครับแต่ทีนี้เล็งยังไงให้มันโดนปลา เล็งยังไงให้มันยิงโดนเป้าหมาย ก็ จะมาทำความรู้จักกันก่อนเบื้องต้นนะครับว่าก่อนจะรู้เรื่องการเล็งให้มันโดนเนี่ย เรามาทำความเข้าใจกันก่อน ก็คือ ปืนศูนย์นะครับ นี่ครับ ปืนศูนย์ก็คือศูนย์ เราจะมีศูนย์หน้ากับศูนย์หลังอันนี้ ได้รับความอนุเคราะห์มาจากช่างออฟทับตีเหล็กนะครับให้ยืมมา เพื่อความเข้าใจกับเพื่อนๆก็จะเป็นชุดศูนย์หลังกับชุดศูนย์หน้าที่จะฝังกันไปกับราง นี่ครับมันก็จะมีส่วนที่เป็น เนื้อเหล็กมันก็จะเป็นโครงสร้างแบบนี้ ที่จะฝังเข้าไปตรงนี้มันก็ครอบไกอยู่ไกก็จะอยู่ในนี้นะครับ ไกก็จะอยู่ในนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์หน้า จะมีจุดเล็งเป็นจุดแดง เป็นสูตรไฟเบอร์แล้วก็ฝังเข้าไปตรงปลายรางมันก็จะเป็นเขี้ยวสี่เขี้ยว มันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะ ทีนี้การฝังเนี่ย แต่ละช่างแต่ละตำราไม่เหมือนกัน การฝังเข้าไปอันนี้มันก็ค่อนข้างเป็นความลับครับยังไม่ค่อยมีใครเอามาเปิดเผยกัน ก็คือเรื่องของเรื่องก็คือการฝังเข้าไป ให้มันยิงโดนปลาและยิงโดนเป้าหมาย แต่จะมากน้อยเนี่ย มันก็รายละเอียดเนี่ย มันก็อยู่ที่ช่างแต่ละคน บางคนบอกว่าปืนผมยิงใกล้ไม่ได้ เนี่ยการฝังเข้าไปในรางนะครับ การฝังลึกฝังตื้นเนี่ย ฝังลงไปในรางลึกหรือตื้นเนี่ยมีผลหมดนะครับลักษณะแค่มิลเดียวก็มีผลนะครับเพราะ เรายิงออกไปเนี่ย เราจะเปลี่ยนระยะทันทีนะครับ แค่มิล2มิลเนี่ยจะเปลี่ยนระยะทันที อันนี้ก็เหมือนกันการฝังศูนย์หลังลึกหรือตื้น อันนี้เราไม่ต้องพูดยังไม่พูดถึงการปรับระดับ ฝังศูนย์หลังกับศูนย์หน้าแค่นี้ ให้ยิงตรงเป้าหมายเนี่ยก็จะเป็น เรื่องที่ช่างจะต้อง จัดการให้เรานะครับเรายิง เราซื้อมาจากช่างไหนแล้วช่างก็ต้อง ทำให้เรายิงโดน เรายังไม่ต้องไปรู้ว่าเขาฝังยังไง ให้รู้ว่าออกจากช่างมาเราต้องยิงโดน แต่เราต้องเข้าใจพื้นฐานอันนี้ที่จะมาบอกเรื่องหลักๆก็คือ ระยะของการตั้งศูนย์หน้าศูนย์หลังเนี่ย ถ้า ศูนย์หน้าต่ำ ศูนย์หลัง สูงเนี่ยมันก็จะให้ผล อย่างนี้ มีผลต่อการยิงศูนย์หน้าสูงเกินไปศูนย์หลังต่ำก็มีผลต่อการยิงเนี่ย ช่างจะต้องเตรียมไว้ให้เราว่าให้เรายิงโดนส่วนใหญ่ก็จะเป็น ล็อกล่างสุด จะต้องตั้งล็อกล่างสุด แล้วยิงระยะ5 เมตร3 เมตร5 เมตร โดนนะครับแล้วก็สามารถยิงอยู่ในเกณฑ์10 เมตร10หน่อยๆ12 13โดน ก็คือ ผมว่าถ้าตั้งมาแบบนี้เราจะใช้งานได้ดีนะตามความรู้สึกของผมนะ เพราะว่ายิงใกล้ก็ได้ยิงไกลก็ได้เหมือนกระบอกที่ผมยิงทุกวันเนี่ย 2-3 เมตรก็ยิงได้ ตั้งอยู่อันเดียว ตั้งอันล่างอันเดียว 2-3 เมตรก็ยิงได้ 12-13 เมตรก็ยิงได้ ก็ไม่ต้องอะไรเลยตรงไหนตรงนั้นนี่ ต้องตั้งแบบนี้นะครับกระบอกนี้ ทีนี้ แต่ละกระบอกเนี่ยถ้าเขาตั้งมา ขีดล่างสุด แล้วมันยังยิง เป็น10 เมตรถึงจะโดนเป้าแล้วยิงใกล้ๆไม่โดนเลยอย่างเงี้ย มันก็จะมีการ ลูกเล่นอีก ที่เขาจะแต่งกันก็คือ จะมาบากตรงนี้นะครับ บากรูนี้ลง บากรูกลางเนี่ยบากหลังลงแล้วก็ปาดบนออก ซึ่งจะทำให้ศูนย์หลังต่ำลงโดยที่เราไม่ต้องไปถอดไอ้นี่ออกจากชิ้นไม้ นะครับก็จะเป็นวิธีแต่งอีกเล็กน้อยซึ่งมันจะได้ไม่มากหรอกเพราะว่าการบากร่องลงไปเนี่ยร่องนี้นะ ก็ได้ไม่มากนะครับมิล2 มิล ปาดหลังออกจะปาดหลังออกไม่ปาดหลังอีกเรื่องนึง แต่การบากร่องลงไปแล้วเรายิงนะเวลาเรายิงเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ เราเล็งให้ศูนย์หน้าศูนย์หลัง ศูนย์หน้าก็อยู่ในร่องนี้นะจุดแดงเห็นว่า จุดแดง ให้มันอยู่ในร่องนี้ ถ้าร่องนี้ลึกลงไปก็เท่ากับ เรากดหน้าลงปลายกระบอกต่ำลงมันก็จะยิงใกล้ได้ นะมันก็จะทำให้ยิงใกล้ได้บางคนบอกว่าโอ้โหผมขีดแรกเนี่ยผมยิง 7-8 เมตร ใกล้ไม่ได้เลยมันก็ต้องไปทำแบบลักษณะนี้นะครับแต่งได้ แต่ไม่มากหรอก แต่ถ้าเกิดว่า ยิงไกลแล้วมันตกก็ขยับขึ้นมา สมมุติว่า กระบอกนี้ได้มาใหม่ๆเลย เพื่อนๆยิง 5 เมตร ตกเป็นคืบเพื่อนๆยกขึ้นมานะครับยกมันสามารถยกได้เป็นขั้นเป็นขั้น เขาเรียกว่าศูนย์หลังแบบขั้นหางจระเข้ มันยกขึ้นได้ทีละขั้นเพื่อนๆก็ต้องลองด้วยตัวเองนะครับว่าปืนแต่ละกระบอกมันไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คือเบื้องต้นที่เราต้องรู้การยกหลังให้สูงขึ้น มันก็เวลาเราเข้าไปเล็ง มันก็ทำให้ปลายเนี่ย พอศูนย์หลังสูงเนี่ยเราก็ต้องงัดปลายขึ้นมา งัดปลายรางขึ้นมา ให้ลงในร่อง ให้ตรงกับช่องเล็ง พองัดปลายขึ้นมาก็คือว่ามันก็จะยิงสูงขึ้นให้ผลในการยิง สูงขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากระบอกไหน ขีดแรกยิงต่ำก็ท่านก็ปรับขึ้นไป ง่ายๆปรับขึ้นไป ให้ได้เหมาะสมให้ได้ระยะที่เราต้องการ ยิงบนบกก่อนยิงเป้านิ่งก่อนอย่าเพิ่งไปยิงปลา ได้มาแล้วยิงบนบกให้เข้าใจ เนี่ย ตั้งระยะให้รู้ก่อนยางก็ยางของเรานะครับแต่ละคนยางไม่เท่ากันไม่เหมือนกันตัดไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านได้ปืนมาเนี่ยท่านถามเล็งยังไงก็คือท่านยิงเป้านิ่งก่อน แล้วก็ปรับศูนย์หลังดูซิว่ามันตกลงมันต่ำหรือมันสูง ถ้ามันต่ำท่านก็ยกขึ้นมาสมมุติว่ายกขึ้นมาขีดที่4แล้วท่านยิง5เมตรถึง10เมตรสบายนะแล้วเวลาจะยิง3เมตร2เมตรท่านยกลงมาอันนี้ท่านต้องรู้นะไปลองให้รู้ สมมติยิง3เมตร2เมตรปลายกระบอกปืนเนี่ย ท่านกดลงมาล่างสุดท่านยิงโดนก็ถือว่าดีนะครับยิง10เมตรท่านยกขึ้นไปขั้น3เนี่ย ขั้น4แล้วถ้าท่านยิงโดน ถ้าอยู่ในขั้น4แล้วยิง3เมตรโดนก็โอเคก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ทีนี้เราก็ยิงระยะนี้ไป ยางให้คล้ายๆเดิมนะครับยางให้ตึงแบบเดิมยิง ยางเบอร์เดิมอันนี้ก็จะทำให้แม่นตลอดไปนะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนยางมันก็ต้องตั้งกันใหม่เพราะว่าระยะมันเปลี่ยน อันนี้ก็เลยมาบอกว่าเล็งยังไงคือท่านต้องเล็ง จากเป้านิ่งก่อนยิงเป้านิ่งให้รู้ ก่อนที่ไปยิงเป้าเคลื่อนที่ สำคัญก็คือการจัดศูนย์นะครับเป็นยังไงก็คือจัดศูนย์อันนี้อยู่ที่การฝึกฝน ยกมาแล้วให้ศูนย์เข้าร่อง แล้วก็ทับเป้า ยกมาปุ๊บเข้าร่องทับเป้ายิงได้เร็วอันนี้ก็เรียกว่าความชำนาญแต่ละคนต้องไปฝึกกันเองนะครับ ฝึกให้ยิงแม่นก่อนแล้วก่อนเข้าไปยิงปลา <laughs> ถ้าเกิดว่ายังยิงเป้านิ่งไม่โดนแล้วไปยิงปลา มันยิ่งไขว้เขวไปใหญ่จะทำให้เพื่อนๆท้อ เนี่ยของผมเนี่ยคือว่ามันพอดีสายตาผมจะเป็นคนทรง คอยาวไหล่ลูกผมจะชอบหลังอ่อน หลังอ่อนนะครับ ยกมา เล็งเนี่ยบางทีเปิดสองตาหรือผมไม่ต้องก้มหน้านะครับ นะ ผมมอง ถ้าเล็งเอาละเอียดเราเล็งตาเดียวหลับตาซ้ายเล็งตาขวาเนี่ยมองผ่านจากศูนย์หลังไปหาศูนย์หน้าแล้วก็ ทาบที่ปลา ใกล้ๆเราก็เผื่อเอาเราจะไม่มา ปลาตัวนี้มันขึ้นอย่างนี้เราจะมาตั้งแบบนี้ไม่ทันนะครับปลาไปก่อน เราตั้งระยะของเราให้อยู่ ที่เราเหมาะสมแล้วเรายิงโดนนะครับทีนี้มันก็ต้องอยู่ที่การฝึกฝนปืนแต่ละกระบอกนะจะฝึกให้แม่นให้แม่นก็ต้องยิงบ่อยๆ ยิงบ่อยๆก็ไปฝึกฝนกันว่าจะยิงเร็วยิงช้ายิงโดนไม่โดน เพราะฉะนั้นเราจะ ตั้งแล้วก็ค่อยยิงไม่ใช่พอจะยิงแล้วค่อยมาตั้งไม่ทันปลานะครับปลาไปแล้ว เนี่ย เรา จะพยายาม ไอ้พวกเนี้ย พยายามไม่ให้มันกระทบกระเทือนนะครับ บางทีขับรถไป ไอ้นี่มันกระดกไปขึ้น2ขึ้น3ก่อนจะเข้าหมายดูก่อนนะครับสมมุติว่าเราแม่นอยู่ที่ระดับขั้นแรก ยิงได้5เมตร10เมตรแล้วขับรถไปนั่นไปโดนไปขาไปโดนหรือไปเกี่ยวกับกิ่งไม้ขึ้น ตรวจบ่อยๆนะครับตรวจบ่อยๆทำให้ยิงข้ามได้ ยิงไม่โดน แล้วก็พยายามไม่ให้มันสะดุดอะไรไปเกาะกับอะไรหรือว่าเคลื่อนนะต้องพยายามว่า มันขยับได้เปล่า ตรวจมันตรวจให้อยู่ในลักษณะแน่นอยู่เสมอนะครับไม่คอกแคก อันนี้ มาดูเล็งรางเล็งยังไง ปืนศูนย์เล็งยังไงก็บอกไปแล้วเล็งรางเล็งยังไงก็อันนี้ไม่มีศูนย์ ปืนเล็งรางนะครับปืนไม่มีศูนย์ก็คือ เล็งที่ราง <laughs> เล็งรางเล็งไงก็ ปลายรางก็คือจุดมองของผม ผมจะเล็งปลาด้วยปลายรางนะครับผมจะอย่างอื่นผมจะมองเบลอหมดพวกศูนย์หลังศูนย์ไอ้พวก เงี่ยงหลังอะเงี่ยงหน้าผมจะไม่เห็น นี่ก็คือจุดที่เราจะเล็งอันนี้ก็เทียบกับถ้าเทียบกับปืนศูนย์ก็คือศูนย์หน้า ผมจะเอาตรงนี้เลยเป็นศูนย์หน้า ศูนย์หน้าก็เท่ากับว่า มันต่ำลงถ้าเพื่อนๆมองภาพไปว่า ถ้าเป็นปืนเล็กศูนย์หน้ามันอยู่สูงนะครับ แต่ถ้าเป็นเล็งรางศูนย์หน้ามันอยู่ต่ำก็คืออยู่ปลายรางเราเอาตรงนี้ เพราะฉะนั้น เรามองจาก ระนาบสายตาเราไปนะ มองลาบไปกับรางแล้วก็ศูนย์หน้าก็คือปลายรางนี่เอง ที่จะยิงให้เข้าเป้าหมาย ส่วนมากแล้วปืนเล็งราง จะยิงแบบนั่งแท่น ยิงแบบนั่งแท่นก็คือ เอาอะไรดี เล็งแบบนั่งแท่นก็คือ นี่ ฝา ถ้าจะยิงฝาเมจิก ก็เล็งที่ตูดฝาเล็งประมาณนี้ เล็งประมาณนี้เลยก้นฝามันก็จะโดนประมาณนี้ โดนกลางฝานะครับเล็งที่ก้นฝาเรียกว่าเล็งนั่งแท่น ถ้าเราเล็ง จี้เลยมันจะข้าม ทำไมผมพูดแบบนี้ ก็สายตาเรา ถ้าเราหน้าไปอย่างนี้เรามองเฉียงลงไปถึงปลายรางก็คือศูนย์หน้าเพราะฉะนั้นสายตาเราก็คือศูนย์หลังนั่นเองนะศูนย์หลังนั่นเองแต่มันไม่มี มันก็จะเป็นแนวทะแยง มันก็เท่ากับ ศูนย์หลังสูงกว่าศูนย์หน้า ศูนย์หลังสูงกว่าศูนย์หน้าก็คือสมมุติว่าอันนี้เป็นราง เราเล็ง ทะแยงไป นี่นะ อันนี้แนวเล็งของเราสายตาเราเท่ากับซากุไร เราเล็งไปตรงนี้ ซึ่งเป็นปลายรางอันนี้คือศูนย์ เท่ากับศูนย์หน้าของปืนศูนย์นั่นเอง มันก็เห็นว่าเป็นมุมเฉียงนะครับนี่การวางสายตาเราเพราะฉะนั้นมันถึงได้ข้ามไงถ้าเราเล็งจี้ เราถึงจะเล็ง นั่งแท่นไว้ เวลายิงปลายรางเนี่ย เราจะยิงนั่งแท่น ถ้าใครวางสายตา แบบนี้ มันก็เท่ากับมุมเฉียงเยอะปลายกระบอกมันก็จะเหงียนขึ้น จากเป้าหมายมันก็จะยิงได้ไกลขึ้น ถ้ายิงใกล้ๆก็ข้ามหมด ถ้าเราเล็งได้ระนาบแบบนี้ซึ่งยากมากครับ <laughs> เรียบไปอย่างนี้เพราะว่าปืนเนี่ยมันสายตาเราโดยมากเราจะสูงหน่อย ถ้าได้อย่างนี้ก็คือ ตรงนี้ ศูนย์หน้าจี้เลยเล็งจี้ได้นะถ้าเราเล็งเป็นแบบนี้นะ ปลายรางจี้ได้ แต่ส่วนใหญ่เราจะเล็งเฉียงแบบนี้นะครับเราจะยกประมาณนิดนิดหนึ่งแต่ว่าปืนแต่ละกระบอกจะไม่เหมือนกัน อันนี้ เล็งรางเล็งยังไงเพื่อนต้องไปลองยิงกันเองนะครับแต่ละกระบอกไม่เหมือนกันนี่คือ ตัวอย่างการเล็งราง นี่ เคยบอกไปแล้วเรื่องหลังอ่อนหลังแข็งนี่ ต้องไปลองกันเองนะครับปืน สำหรับผมหลังอ่อนเพราะว่าผมเป็นคนคอยาว ผมหลังอ่อนผมถึงจะต้องไม่ก้มหน้ามาก ถ้าก้มหน้ามากมันเหมือนไม่ค่อยเห็นปลา มันจะทำให้เราช้า อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของ วิธีเล็ง ปืน ก็คือเล็งจากปลายรางกับเล็งจากศูนย์ ก็แตกต่างกันตรงนี้แค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเล็งยังไงให้โดนน่ะต้องไปยิงต้องไปฝึกฝน ต้องไปฝึกฝนกันเองนะครับยิงกันเองยิงบ่อยๆ แล้วยิงให้โดนปลาเนี่ย คือปลาอยู่ใต้น้ำ ปลาผิวน้ำเนี่ยการเผื่อ ลักษณะของการเผื่อก็คือเหมือนกันมันมีการหักเหเหมือนกันไม่ว่าคุณจะยิงด้วยปืนศูนย์หรือยิงด้วยปืนเล็งราง มันมีการเผื่อเหมือนกันถ้าปลาอยู่ใต้น้ำเป็นคืบคุณก็ต้อง ยิงต่ำกว่าตัวปลานะครับเดี๋ยว เราจะไปเทสให้ดูนะครับเดี๋ยว ผมจะออกไปเทสให้ดูระหว่างปืนเล็งรางกระบอกนี้กับปืนศูนย์กระบอกนี้ ยิงเป้ามันออกมาแบบไหนนะครับยิงเป้านิ่งแล้วก็ยิงเป้าใต้น้ำเป็นเป้านะเป้าขวดเดี๋ยวผมจะจำลอง ให้ดูแล้วจะไปยิงกัน ให้รู้ว่าเล็งยังไงยิงยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันครับ
เดี๋ยวเรามาทดสอบให้ดูครับเช้านี้ ตอนเย็นได้ช่อนตัวหนึ่งแล้วก็มาตอบข้อสงสัยให้เพื่อนๆนะครับวันนี้เรามาศึกษากันต่อว่าผลการยิงจะเป็นยังไง ผมปักขวดแป้งไว้ในน้ำนะประมาณลึกประมาณ1ฝ่ามือ เอาใกล้ๆก่อนประมาณ5 เมตร 5-6 เมตรประมาณนี้เดี๋ยวยิงตรงนี้เนี่ย ประมาณ5 เมตร เดี๋ยวพาไปดูเป้าก่อน เดี๋ยวจะมาเทสเป้ากัน คือ ให้เพื่อนเห็นเดี๋ยวจะพอดูภาพสโลว์นะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นว่ามันจุดตกของกระสุนนะ เนี่ยลึกเกือบคืบนะ เดี๋ยวยิงตรงป้ายขาวๆนะมองเกือบไม่เห็นเลย ลึกไปปะวะ เอาขึ้นมาหน่อย ยิงตรงป้ายฉลากนะ เนี่ยประมาณ เดี๋ยวยิงเข้าไปตรงนี้ นี่ ไม่ว่าจะเป็นปืนเล็งรางหรือปืนสูตรนะครับมันก็ต้องเผื่อใต้น้ำเหมือนกันนะครับ มันอยู่ที่ระยะยิง อยู่ที่ ความชันอันนี้เรายิงชายตลิ่งซึ่งค่อนข้างเตี้ยนะครับ ระยะประมาณ5 เมตร 4 เมตร ยืนค่อนข้างเตี้ย แต่ว่าปลาก็ อยู่ก้ำกึ่งนะอยู่ลึกประมาณฝ่ามือหนึ่ง จากผิวน้ำ ซึ่งถ้าเรา ไม่เผื่อเราเล็งจี้เลย อันนี้บอกได้เลยว่ามันข้ามอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันมีการหักเห เพราะฉะนั้น ปืนสูตรหรือเล็งรางถ้ายิงปลาต้องเผื่อเหมือนกัน ผมก็จะเล็งไปใต้เป้า เมื่อกี้ที่ชี้ไว้ตรงกลมวงกลมตรงกลางผมจะเล็งลงไปใต้วงกลม น่าจะโดนนะเขย่าเขย่า อ่ะ มาลองเล็งรางกันมั่ง ยิงระยะเดียวกัน ทีนี้ว่าเล็งรางเนี่ย อธิบายไปแล้วว่า เล็งรางมันต้องเล็งนั่งแท่น เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ผมจี้ไปตรงใต้วงขาวนะแต่นั่งแท่นเนี่ยมันต้องต่ำกว่านั้น จุดเล็งผมจะเตี้ยลงไปอีก อ่ะ มาดูกัน อึ๊บ ไปไหนล่ะ อุ้ยตาย ปืนศูนย์โดนนะครับ เล็งรางข้าม <laughs> เล็งรางไม่โดน มาดู อันนี้ปืนศูนย์นะเป็นดอก เนี่ยดอกล็อกบน เล็งตรงนี้ นะเล็งตรงนี้นะ เป็นดอกล็อกบนนะเส้นนี้เนี่ยเส้นดำ เส้นเหลืองเนี่ยดอกล็อกบน มันเฉียงอยู่อย่างนี้ นะภาพที่ยิงด้านนี้ เฉียงอยู่อย่างนี้เล็งตรงนี้ ขึ้นมานี่ เกือบข้ามนะครับ ส่วนอีกดอกหนึ่ง ไม่โดนเลย เล็งจุดนี้นี่ ข้ามไปเลยไม่โดน จะลองอีกทีนึง เดี๋ยวจะเล็งไปที่จุดเดิมเมื่อกี้ ลักษณะว่า เราก็ไม่รู้มุมแนวชันแนว ดิ่งนะเราเพิ่งลองยิงลองน้ำนะครับ เดี๋ยววันนี้จะ ยิงเล็งรางก่อน เมื่อกี้น่าจะข้ามเดี๋ยวเราจะลอง ยิงให้โดนนะครับจุดเดียวกัน จะเล็งต่ำกว่าขอบล่างมาประมาณ เกือบ4 นิ้วมือ4 นิ้วมือ ดูจะโดนไหม ทีนี้ ปืนศูนย์ ก็จะเล็ง ให้ต่ำกว่าขอบนิดนึงไม่ต้องมากเพราะเมื่อกี้มันโดนอยู่แล้ว เป้ามันกระดกขึ้นมาหน่อย อ้าวไปดูกัน หลุดเลย พอเก็บ ฟู่ โดนทั้งคู่นะตำแหน่งใกล้เคียงกันเลยแต่ว่าปืนศูนย์ยิงง่ายกว่าเพราะเมื่อกี้มันเด้งขึ้นมาแล้ว เป้ามันเด้งขึ้นมาหน่อย ถ้าเป็นปลา ก็ตายครับนี่ ปืนศูนย์สีเหลือง ปืนศูนย์สีเหลืองโอ้ มันง่ายหน่อยเพราะว่ามันกระเด้งขึ้นมานิดนึง แต่ว่า เล็งรางเนี่ย ก็เข้าเป้าอยู่ครับ เล็งรางเมื่อกี้เป้ามันจะต่ำหน่อย เล็งรางเล็งสมมุติว่านี่อยู่ใต้น้ำเมื่อกี้เล็งนี่เลยนะครับ ใต้ขอบ4 นิ้ว นี่เล็งประมาณนี้ โดนนี่เพราะมันเป็นปืน เล็งนั่งแท่นนะเล็งนี่โดนนี่แต่เล็งปืนศูนย์เนี่ยเล็งนี่ เล็งนี่โดนนี่ เล็งนี่นะปืนศูนย์เล็งนี่โดนนี่นี่เล็งขอบนี้เลย พอเป้ามันเด้งขึ้นมา ส่วนเล็งรางนี่เล็งประมาณนี้ จุดเล็งจุดนี้ ใต้เป้า4 นิ้วเล็งนี้ เพราะว่ามันเป็นระบบเล็งนั่งแท่น ถ้าเล็งนั่งแท่น มันก็จะต้องเผื่อขึ้นไป เล็งนั่งแท่นตรงนี้มันจะตกตรงนี้ลูกตกนี่มันก็โดนนี่เพราะแสงหักเห อันนี้ ให้รู้ว่านะครับว่า ปืนศูนย์หรือปืนเล็งรางต้องเผื่อเหมือนกัน แต่วิธีการเล็งเนี่ยคล้ายๆกันอยู่ที่ปืนใครปืนมัน และอยู่ที่การวางสายตาของผู้ยิงนะโอเคเราเก็บของก่อน ครับ ทดสอบปืน ลองปืน ฮะ ไม่ยิงหรอกลมแรง ไม่ไปลมแรงจัด ลมแรงมองไม่เห็นปลา ครับผม ก็ ปืนศูนย์และเล็งรางนะครับ ก็ ไปทดสอบมาให้แล้วเช้านี้ ก็หวังว่า เพื่อนๆคงจะพอ ตอบข้อสงสัยให้เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อนๆคงจะพอเข้าใจบ้าง แล้วก็ไปลองกันอยู่ไปลองวิธียิงกันดู
เฮ้ยทำเองเปล่าปืนอะ
ปืนซื้อ
แพงไหม
แพง
เท่าไหร่
6,000
โอ้ ไอ้ห่าแพงเป็นลูกกดเลย
แพงแพง
ไอ้สิทธิ์ทำเองไอ้สิทธิ์อ่ะ
พี่สิทธิ์ทำเองเขาเป็นช่างเราไม่เป็นช่างเราซื้อ <laughs> ลองแล้ว
ไปดูดิเดี๋ยวเดินไปดูหน่อย
มาดูมีให้ดูเยอะเลย ก็เดี๋ยว <laughs> ทักทายกับ คุณอานะครับ ถือว่าตอบข้อสงสัยให้เพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ไปลองกันดูนะสรุปก็คือตัวเล็งรางเนี่ยมันจะเป็นการเล็งแบบนั่งแท่น ส่วนปืนศูนย์เนี่ยคือเล็งแบบเล็งจี้ตรงไหนตรงนั้นแต่ถ้าเราเอาไปยิงปลาใต้น้ำ ถ้าเรา ยิงปลาน้ำลึกมันต้องเผื่อเหมือนกันแต่จะเผื่อมากเผื่อน้อยก็คืออยู่ที่ปืนด้วย ปืนของเพื่อนด้วยเผื่อมากเผื่อน้อย แล้วทำไมมาเร็วจังอ่ะ
มาทางลัดนี่ เราเป็นคนป่าอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าแล้วกันครับ
เป็นไงรีวิวอะ
รีวิวเขาจะถามว่าปืนแบบไม่มีศูนย์อันนี้จะถูกกว่าหน่อย
แล้วที่มันใน
อันนี้มันมีศูนย์เล็งเหมือนลูกกด
ไหนวะโอ้
มันเลยแพง
โอ้
มันมีร่องบากมีศูนย์เป็น fiber optic
ตกที่ไหนไม้อะไรเนี่ย
ชิงชัน
นี่อะไร
ชิงชัน นี่ให้ดู ช่างบ้านเรานี่แหละ
ใส่วะ
เนี่ยอยู่ตรงใต้สะพานอาชาติโมกอาชา
เห็นมันยิงกันในทีวีโอ้โหมันหากินไม่ทันกันแล้วเดี๋ยวนี้กู
ยิงทีวีก็ผมนี่แหละไปยิง